สวัสดีครับ Puy xenon-ra นะครับ อันนี้รีวิว mu-X ก่อนเปลี่ยนโปรเจคเตอร์ Osram นะครับผมแสงได้ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังตอนหลังเสร็จนะครับ สวัสดีครับผม Puy xenon-ra นะครับผมวันนี้รีวิว mu-X สองพันสิบสี่ นะครับ ติดตั้งโปรเจคเตอร์ Osram ซี บี ไอ Advanced Easy นะครับผม ให้แสงไกล หกร้อย เมตรนะครับ เปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับผมไม่มี delay สว่างแน่นอนครับผม สนใจติดต่อ Puy xenon-ra ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงนะครับผม ไปสูงตบได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ delay สว่างสะใจแน่นอน